Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนแล้วก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดเรื่องบางอย่างที่เป็นปริศนามากๆว่า ทำไมพนักงานสอบสวน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำคดีนี้ จึงไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง ถ้าทำเรื่องนี้กระจ่าง ผมเชื่อว่าสาระสำคัญในคดีนี้เนี่ย มันจะต้องไม่เป็นไปอย่างที่เป็นปัจจุบัน ไม่แน่นะครับ เผื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2566 ศาลพิพากษาแล้วสมมติว่าลุงพลพ้นมลทินเป็นแพะขาว ถ้าแพะขาวเนี่ย ต้องรอดูว่าอัยการจะยื่นอุทธรณ์ต่อไปไหม อันนี้คือการสมมุติไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้ายื่นอุทธรณ์ไปแล้วหรือไม่ยื่นอุทธรณ์ถ้าการตัดสินเป็นที่สุดว่าลุงพลไม่มีความผิดเป็นแพะขาวนะครับ ถึงที่สุดนะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำหน้าที่ต่อก็คือหาคนร้าย แน่นอนครับ เมื่อคดีนี้ ดิ่งมาหาลุงพลตั้งแต่แรกมีความพยายามจะเบนเข็มมาหาลุงพลคนเดียวเหมือนลุงพลเป็นธง จนผู้สื่อข่าวแล้วก็ทุกคนหันมาสนใจที่ลุงพลคนเดียวตั้งแต่นั้นมา แล้วสมมุติว่าลุงพลเป็นแพะขาว แสดงว่ามีคณะบุคคลที่ปกปิดบิดเบือนอำพรางซ่อนเร้นคดีนี้ไว้ และพยายามผลักไปให้คนอื่นแสดงว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ย เขาคงทำลายหลักฐานกันไปหมดแล้ว และต่อมาถ้าสมมติว่า เจ้าหน้าที่ได้ประกาศว่ายุติการสอบสวนไว้ เรียกว่าแขวนไว้จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ การสืบสวนยังมีต่อแต่การสอบสวนอาจจะหมดลงไม่มีทางไปที่จะหาข้อมูลแล้วหาหลักฐานไม่ได้แล้วสมมตินะฮะ ถ้าถึงตอนนี้นะครับให้นำสิ่งเหล่านี้มาคิดนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมถือว่า หัวข้อสำคัญมัน ไม่มีคำตอบและมันไม่มีการเคลียร์ในคดีนี้ครับ อะไรบ้างครับหนึ่งก็คือเบอร์โทร ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหม เมื่อผ่านมา3 ปีแล้วเนี่ย เบอร์โทรเข้าเบอร์โทรออก แม่ของเด็ก ที่เคยพูดว่ามีคนโทรเข้าว่าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ถามหานุชเนี่ยแบบนี้ แล้วมีคนรับสายแทนเนี่ย ส่วนนี้ไม่มีการขยายผลไม่มีใครสนใจ จริงๆมันควรจะรู้ว่าปลายสายกับต้นสายหมายเลขอะไร เขาโทรมาทำไมในเวลาที่ กำลังเป็นฉุกเฉินเวลาฉุกเฉินขนาดนั้นเขาโทรมาหากันทำไม ต่อมา วันที่11ประมาณเที่ยงคืน ก็คือเที่ยงคืนต่อวันที่12เช้านี่แหละครับก็คือตั้งแต่ 0.01 นาฬิกา ของวันที่12มีคนขึ้นไปบนภูเขา แน่นอนครับไม่มีใครเห็นมีแต่คนพูด แต่หลักฐานก็คือ มีคนเซลฟี่บนภูเขา ที่ใกล้ๆที่พบศพเด็กน่ะ มีคนไปเซลฟี่แล้วก็ถ่าย ตัวเองแล้วก็โพสต์ลงมา วันเกิดขึ้นตอนเช้าวันที่12ทำไมตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องในการหาข้อมูล ไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างว่าแม่ขึ้นไปเซลฟี่ในวันที่12เช้าบนภูเขาทำไม เนื้อหาสาระสำคัญมากนะครับ ถ้าบอกว่าขึ้นไปเล่นๆหรือ นอน ละเมอแล้วเดินขึ้นไป หรือจะไปดู พระอาทิตย์ขึ้นหรือจะไปหาเหตุช่วง เช้าๆเนี่ย บอกไหมว่าขึ้นไปทำอะไรมันเงียบมันไม่มีอะไรตอบสนองในความสงสัยของคนเลย ขึ้นไปทำไม ถ้าจะบอกว่าสงสัยว่าน้อง อาจจะมาอยู่ตรงนี้ผมถามว่าวันที่11น้องหายทำไมพ่อแม่ขึ้นไปบนภูเขาตอนกลางคืนแล้วเซลฟี่ตอนเช้า ไหนคุณบอกว่าเด็กขึ้นบันไดก็ยังไม่ได้เลย ไหนคุณปฏิเสธว่า ไม่ได้เดินตามหมา แม้คุณจะสงสัยว่าตอนแรกคิดว่า น่าจะเดินตามหมาไป และมีการเตรียมกระป๋องกระเป๋ามีเสื้อผ้าพร้อมมีนมเปรี้ยวมีอาหารมีผลไม้เตรียมไว้ตั้งแต่วันที่12จัดเสร็จแล้วทำไมไม่เอาขึ้นไปหรือเอาไปให้เด็ก ถ้าคุณสงสัยทำไมคุณไม่เอาไปให้เด็กอยู่ตรงนั้น กระเป๋าก็ไม่ได้เอาขึ้นไปอีกเมื่อลงมาตั้งแต่บนภูเขาวันที่12ก็ไม่เอา กระเป๋าขึ้นไป หรือจะเอากระเป๋าขึ้นไปตั้งแต่เช้าวันที่12แต่เอาลงมา นี่คือเรื่องที่น่าสงสัย แต่ไม่มีความ แต่ไม่มีคำตอบ แต่ไม่มีการขยายผล ขึ้นไปทำไม ขึ้นไปเราเห็นอะไร ถามว่าขึ้นไปทำไมก่อน เอาให้ได้ว่าขึ้นไปทำไมลองถามแม่ซิว่าขึ้นไปทำไม น้องหายวันที่11คุณขึ้นไปบนภูเขาตอนเช้าวันที่12ขึ้นไปทำไม ต่อมาข้อที่3ครับ มีคนบอกว่า ในครอบครัวนี้มีการเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่12มันใช่หรือไม่ใช่ ข้อนี้มีคนพูดมากมาย มีคนเห็นมากมายในวันที่12มีเงินเข้าเช่นมีคนเห็นว่ามีเงินเข้าบัญชีติ้ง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  ตั้งแต่วันที่12เนี่ย แล้วทำไมสาระสำคัญมันไม่พูดเรื่องนี้ความจริงทำไมจึงไม่เปิดเผยเรื่องนี้ หรือว่าถ้าเปิดเผยว่า รับบริจาคตั้งแต่วันที่12มันผิดธรรมชาติผิดปกติของโลก จะกลายเป็นว่า ได้ประโยชน์จากการหายของน้อง อันนี้มีคนบอกว่าบริจาคตั้งแต่วันที่12ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคลียร์เรื่องนี้ ต่อมาคือการโกหก โกหกคือผิดศีล ทำไมปล่อยให้คนโกหกเป็นคนที่ไม่ต้องสงสัย การโกหกนั้นน่ะมันมีสาระสำคัญที่น่าสนใจ และใช้การโกหกนั้นน่ะหลอกประชาชนมาเป็นเกือบครึ่งปี แล้วนำการโกหกนั้นน่ะ ใช้คำว่าโกหกอย่างเป็นทางการและนำสิ่งที่โกหกนั้นไปใช้ในพิธีการต่างๆเช่นการฌาปนกิจศพ ก็นำเรื่องโกหกไปพูด ว่าน้องหายตั้งแต่9 โมง นับจากที่พี่ตื่นมาแล้วไม่เจอเด็กตอน9 โมง ใช้ข้อมูลนี้ในการทำภารกิจต่างๆ จนเผาเสร็จ แล้วค่อยมาเฉลยว่า ไม่ได้เอาคำโกหกนั้นไปบอกตำรวจไม่ให้สอนลูกให้ไปโกหกเลยนะ แต่เพราะว่าเห็นว่า สังคมเขาเข้าใจว่า เป็นการหลับจริงๆ ก็เลยปล่อยไปตามเลย สาระสำคัญมันคือ ถ้าไม่โกหกแล้วยังไง เพราะว่ามันผิดที่ว่าถ้าคุณบอกโกหกถ้ายังใช้คำว่าโกหกอยู่เนี่ยสาระสำคัญมันคือว่าถ้าคุณยังจะปล่อยให้การโกหกนั้นน่ะยังอยู่ แต่เวลามันคือ9 โมงเด็กจะหายก่อน9 โมง คุณก็เลยมาเปลี่ยนว่าไม่โกหกถ้าไม่โกหกแล้วคุณจะพูดว่ากี่โมงล่ะ แล้วอาจจะเปิดช่องให้ลุงพลมีโอกาสได้มาขโมยเด็ก แล้วเปิดโอกาสให้เด็กมาหายใหม่ คือสาระสำคัญมันเละเทะไปเลยทำไมไม่เคลียร์เรื่องนี้ เด็กหายใหม่2 รอบได้ไหม เผอิญว่า สำคัญที่ว่าลุงพลมาอยู่คนเดียวตอนไปรับพระ ก็เลยจำเป็นต้องย้ายเวลาน้องหายใหม่ให้มาอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่ ทำไมไม่เคลียร์ ถ้าจะบอกว่าใช้เวลาของโน้ตบุ๊กซึ่งก็มีข้อมูลชัดเจนว่า เวลาที่บอกนั่นน่ะ มีการพับไว้ พับ โน้ตบุ๊กไว้ คือมันไม่เกี่ยวกับน้องหายเลยเวลา ที่หยุดเล่นของโน้ตบุ๊กอ่ะมันไม่เกี่ยวกับน้องหาย แล้วบางครั้งแม่ก็ไปบอกสื่อว่า พี่เผลอหลับ10 นาทีตื่นมา9 โมงไม่เห็นน้อง บางสำนักไปบอกว่า พี่เผลอหลับไป30 นาที ก็แสดงว่าตื่นมา9 โมงครึ่ง ไม่เห็นน้องก็ไปหาก็คือ สาระสองเรื่องนี้มันต่างกันเป็นโยชน์เลย ทำไมจึงปล่อยให้เรื่องนี้มันไม่หาความจริงให้ปรากฏต่อสาธารณะ สรุปต่อให้ไม่ได้หลับก็ไม่เห็นลุงพล พยายามจะย้ายให้น้องไปหายตอนลุงพลกลับมาบ้านแล้ว แต่คุณลบเลือนประชาชนในกกอกไม่ได้เพราะเขาตามหาตั้งแต่ก่อน9 โมง นี่คือเจตนาที่จะให้คนอื่นมารับโทษหรือไม่ เรื่องนี้ต้องเคลียร์เรื่องนี้ต้องเคลียร์ คุณจะให้คนโกหกเป็นคนดีเหรอครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่เนาะ ต้องเคลียร์เรื่องนี้นะครับผมนะฮะ